สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 26 ตุลาคม 2567 ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ ในวันเสาร์ ที่ 26 ตุลาคม 2567 นะคะ วันนี้เราเดินรอบเช้าก่อนนะคะ รองาน แถลงข่าววันนี้นะคะทุกคนเนาะ ก็ถ่ายงานผ้าไหมก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะกระเป๋าสวยนะคะ นะคะ ของศรีนรินทร์นะคะทุกคน ถ่ายผ้าไหมก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไป เปิดงานนะคะ วันนี้มีงานแถลงข่าวนะคะ เดี๋ยวรองานแถลงข่าว งานช้างสุรินทร์นะคะทุกคนเนาะ ก็เก็บบรรยากาศผ้าไหมสุรินทร์ให้ชมก่อนแล้วกัน สวยๆทั้งนั้นนะคะทุกคน เดินชมได้ในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2567 นะ ทุกตลาดนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถ่ายก่อนถ่ายรอเขาเปิดแถลงข่าวงานช้างก่อน <laughs> ค่อยกลับวันนี้ สวยๆนะทุกคนเดี๋ยวชมก่อนเดินชมตลาดก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจาะแล้วกันนะคะ มีความสวยประมาณผ้าไหมมาเยอะเหมือนกันตอนนี้ วันนี้ก็ยังมีงานอาหารเกษตรอาหารนะคะ แล้วก็จะมีงานช้างก็จะเป็นวันที่ 14 ถึง 25 นะคะทุกคน 14 ถึง 25 ตุลาคมพฤศจิกายน 2567 นะคะงานช้างสุรินทร์นะคะช้างแสดง 16 17 นะคะปีนี้นะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศผ้าไหมให้ชมกันนะคะบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ในเช้าวันนี้นะคะ คนยิ่งเดินนะคะเดินเยอะนะคะ เนี่ยแม่ๆก็มาตักบาตรแล้วก็มาเดินชมผ้าไหมกันนะคะ ร้อยสีพันลายหลากหลายลวดลายเลยนะคะสีเคมีสีธรรมชาติให้เลือกมากมายเลยนะทุกคน ค่ะ บรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อันนี้เราถ่ายแต่เช้าเลยเรารอเขาแถลงข่าวงานช้างแฟร์ก่อน นะคะทุกคนแล้วก็มาถ่ายรอไว้เลยนะถ่ายไว้เลย มีผ้าไหมของล็อก เขาจะจัดเป็นล็อกเป็นล็อกอันนี้05คุณรำไพจารัตน์นะคะ เป็นจุดนี้นะคะ แล้วก็มาเป็นของแม่เพลินนะแม่เพลินจารัตน์อยู่ตรงมุมนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินแต่เช้าเลยเดี๋ยวเราค่อยมาไลฟ์ผ้าไหมนะคะทุกคนเนาะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ หลากหลายสีเคมีสีธรรมชาติร้อยสีพันลายให้เลือกมากมายเลยนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเปิดงาน เขาแถลงข่าวงานช้างว่าจะแถลงข่าวงาน ประจำปีนะคะงานช้างก็ถือว่าเป็นงานประจำปีของชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นงานระดับโลกเลยนะคะทุกคน ก็ มา สุรินทร์ ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมนะคะก็ เขาก็ให้สุรินทร์เป็นถิ่นเมืองช้างเมืองข้าวหอมมะลิเมืองผ้าไหมนะคะทุกคน จะเป็น ของบรรพบุรุษของชาวสุรินทร์เราก็เป็นชาวกูเป็นคนเลี้ยงช้างนะคะทุกคน ก็จะจัดมีงานช้าง พ่อเมืองเรานะคะสวัสดีค่ะเธอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ เขาจะเปิดข่าวงานช้างก็เลยถ่ายอันนี้ก่อนเดี๋ยวเขารอไปเปิดข่าว ถ่ายผ้าไหมไว้ก่อน งานช้างสุรินทร์14 ถึง 26 เอ้ย 25 พฤศจิกายนนะ ช้างก็แสดง 16 17นะคะถ้าจำไม่ผิดนะคะเดี๋ยวรอดูใหม่แล้วกันว่าเขาจะแจ้งวันอะไรบ้าง
นะ อันนี้ไม่ใช่ใหม่เนาะ ต่อเข้ามาก็สวยเลย
นี่ผ้าไหมมาน้อยนะทุกคน ดูเหมือนว่ามายังไม่เยอะนะ น้องแปมไม่ได้มาพอดี
ครับ
ขอบคุณค่ะได้อะไรทานเนาะเพราะ
ครับได้
โอ้
พริกสามทอด
วันนี้มีของ เนี่ย ที่มิ้นชันเหรอ
แต่นี่ก็เป็นในแกงธรรมดากับมิ้นเหลืองครับผม
อ๋อขมิ้นเหลือง
ที่ประมาณมันก็
<laughs> โอเคมีของสวนมาขายด้วยอันนี้ผ้าไหม อ่ะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะพี่นางสวัสดีค่ะกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรงนะคะตำบลตาอ่องอำเภอเมืองสุรินทร์นะ เยอะนะคะผ้าไหมมาไม่เยอะนะคะทุกคนมาไม่เยอะ แต่ก็พอได้ชมนะ หรือว่ายังไม่มาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปรอดูเปิดงานช้างกันข่าวนะคะแถลงข่าวเปิดงานช้าง สุรินทร์นะ ดูก่อนนะคะ ชมผ้าไหมไปก่อน สวยงามนะคะทุกคนสวยๆเลยทั้งนั้นเลยนะคะ คนสุรินทร์เขานิยมทำผ้าไหมไปตัดเป็นชุดไทยนะทุกคนสวมใส่กับชุดไทยสวยงามนะ แต่ละร้านนะทุกคนเนาะ โอเค นะคะทุกคน ของพี่ในรัฐ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผ้าไทยนะคะนี่มากนะคะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้บ่าวอะไรมาขายซอยบ่ ยังไม่มา อ๋อค่ะ เก่งดีเนาะ ผู้ใดสิคือ เก่งเก่งเก่ง สุดยอดเลย นะคะผ้าไหมอำเภอจอมพระนะคะทุกคน โอเค ก็ จันทรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ เอ้ยจุฑารัตน์ผ้าไหมสุรินทร์ผิดไป สวัสดีค่ะ จุฑาผ้าไหมสุรินทร์นะคะอันนี้ของ ผ้าไหม สวัสดีค่ะน้องเอี้ยงวันดีนะคะผ้าไหมประยุกต์นะคะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ถ่ายเร็วหน่อยแม่กิมหวนเพิ่งลงร้าน ยังลงร้านไม่เสร็จเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพอดีเขาหนูรอถ่ายงานรอเขาจะเปิดแถลงข่าวก็เลยถ่ายก่อนเลยนะทุกคน ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาเดินชมผ้าไหมนะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์หลากหลายลวดลายร้อยสีพันลายนำมาให้ชมนะคะทุกคน มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ผ้าไหมแม่เสานะคะ
เอว800
เอกลักษณ์ผ้าไหมของแม่เสา คน
ยิ่งใหญ่ ยิ่งปี
ค่ะทุกคน ก็พาเดินชมผ้าไหมแล้วนะคะ ก็จะมีผ้าไหมมี หลากหลายลวดลายมีเครื่องประดับทุกอย่างเลยนะคะกระเป๋า ให้เลือกมากมายเลยนะคะที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะเดินชมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเรา ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆที่ณที่นี้ด้วยขอบคุณ love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะและเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นึงขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ